พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทาย
มาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปยะวยธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปะเทธาติสักจังธัมโมโสตโพติ ติ สุภมัสดุอายุการพระพุทธศาสนา จำเดิมแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงดับขันธปรินิพพานนานไปแล้ว2,500 ปัจจุบันสมัยนับทางจันทรคติ ตรงกับวันอาทิตย์แรม 12 ค่ำเดือน 12 ปีขาน ถ้านับทางสุริยคติ ก็ตรงกับวันที่ 20 พฤศจิกายนมา 2565 เป็นปัจจุบันวา บัดนี้อาตมา ความเสื่อมไปความเปลี่ยนแปลงของสังขารพอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาของญาติโยมพุทธศาสนิกชนสืบเนื่องต่อไป ก็โอกาสนี้ ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกัน ซึ่งวันนี้ ทางคณะสงฆ์ก็มีพระเดชพระคุณ เจ้าคุณอาจารย์พระโสภณรัตนบัณฑิต รอง ญาติโยมก็มีพุทธศาสนิกชนผู้เป็นศิษยานุศิษย์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูอรรถสาร รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นผู้ถึงแก่มรณภาพ ซึ่งที่ผ่านมา ก็ได้มีการบำเพ็ญกุศลมาเป็นประจำ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่ง มีมาร่วมกัน ในการบำเพ็ญฟัง พระคุณเจ้าพระสงฆ์ สวดพระอภิธรรม ซึ่งการทำนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ถึงแก่มรณภาพนั้นท่านได้ทำดี ไว้เพื่อลูกทำถูกไว้เพื่อหลาน ทำดีไว้เป็นทุนสร้างบุญให้เป็นกำไร เพื่อต่อไปในภายภาคหน้าเรียกว่าจะให้ศิษยานุศิษย์ ลูกหลานทั้งหลายได้มองเห็นคุณงามความดี ซึ่งความดีทั้งหลายนั้นแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละท่านแต่ละวัน ได้มาสาธิตได้มาแสดง ให้รู้ให้เห็นแล้วว่าคุณงามความดีของเรานั้น มีมากมาย แต่การที่แต่ละผู้นำออกมา ให้รู้ให้เห็น แล้วก็ได้สัมผัส ด้วยจิต นั้นอย่างมาก เพราะโอกาสที่เราจะได้รู้คุณงามความดีบุญกุศล ที่จริงแล้วเรารู้จักด้วยกัน ความเป็นพระสงฆ์ และก็อยู่ในขั้นของผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้นำของคณะสงฆ์ ที่ทางคณะสงฆ์ได้ยกท่าน ให้เป็น รองเจ้าคณะจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาศัย จอแรกจอจริงใจ จอสองจอใส่ใจ จอสามจอข่มใจ จอสี่จอให้ใจ จอนี้ ไม่ว่าสุขภาพร่างกาย ท่านจะอาพาธหรือว่าท่านจะไม่สบาย สิ่งของที่จะติดตัวติดกายติดใจของเรานั้น เราก็ ส่วนมากเราเข้าใจ ว่า มันเป็นสมบัติ เราเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่แท้จริง ถึงแม้เราจะรู้ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่บางครั้งบางคราวสติมันเตลิด มันจึงเกิดปัญหา ปัญญามันถอย เพราะความรู้อวิชชามันเข้าครอบงำ เมื่ออวิชชาความไม่รู้เข้าครอบงำแล้ว ความสุขที่เป็นความสุขที่ไม่แท้จริงก็เกิดขึ้น การ คือคนเรานั้นมีเกิด เป็นเบื้องต้นมีแก่ มีการทำงานเป็นท่ามกลางมีจุดหมายสุดท้ายก็คือความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้จักกัน แล้วเราทุกคนก็จะต้องเจอแต่ก่อนเตรียมตัวก่อนตายเรารู้จักแล้ว เตรียมกายก่อนแต่งเราก็รู้จักแล้วดูดีๆว่า อะไรที่จะนำพาอะไรที่จะเป็น ตัววัตถุตัวไหนที่จะทำให้ ที่ได้รู้ได้เห็น แต่ว่าสิ่งที่จะนำพาเราไป นั่นก็คือบุญ กับกุศล บุญก็คือสิ่งที่เราสร้างเราทำบุญนั้นสามารถทำได้หลายอย่างบุญนั้นสามารถที่จะแปรเปลี่ยนได้หลายอย่าง บุญคือความจะทำให้เกิด บุญอย่างมากมายมหาศาล บางคนทำแล้วคิดว่าบุญนั้นสามารถจะทำให้เรานั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับกรรม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมถ้าเราตั้งใจในธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรามาทำคุณงามความดี เรามาสร้างความดี ร่วมเป็นเจ้าให้เราได้มาทำบุญ การทำบุญของเราเพื่อเป็นการต่อบุญสร้างบุญ เพราะคนเรามีโอกาสได้ทำบุญ บางคนคิดว่า ให้ถึงเวลา ถ้าวัดตาม ตัวอักษร วอแหวนแม่หันดอเด็กวัดนี่ก็คือเครื่องวัด เราก็สามารถวัดจิตวัดใจของเราได้ว่า เราพร้อมเรากล้าเราเสียสละหรือยัง ที่มีกำลังวัดที่จะมา วัดที่สองก็คือวัตระวอแหวนแม่หันต่อเต่ารอเรือก็คือข้อปฏิบัติข้อวัดที่เราได้ เพราะฉะนั้นวัดทั้งสองวัดนี้ เราควรที่จะ เข้าใจแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติเรียกว่าน้อมเข้ามา มันน้อย ทุกวันนี้เราทำบุญให้กับส่วนคนอื่นมากมาย เรียกว่าปรหิตประโยชน์ เรียกว่าประโยชน์ส่วนคนอื่นมากมายเช่นข้าราชการตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องรีบขมักเขม้น ถึง4 โมงเย็น กลับขึ้นมาก็ต้องมาทำเพื่อลูก กว่าจะได้หลับกว่าจะได้นอนต้องมีงานค้างคาอีก พอหัวลงหมอนหลับ ไม่มีโอกาสได้ทำเลย ไหว้พระ ในเบื้องต้น ให้ทานในท่ามกลาง แล้วก็ทำกายจิตใจในการฟังธรรมมาที่นี่ให้โอกาสให้เวลากับตนเองให้มาก เพราะโอกาสเช่นนี้ที่เราจะเสียสละ ไม่รับภาระหมดเหลือแค่ปัจจุบัน เราทำได้ ถ้าเราไม่ปล่อย ถ้าเราไม่ละ ถ้าเรายังยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรายังเอาตัวตน แต่โอกาสที่เราจะทำนั้นน้อย เนื่องจากภาระงาน เราว่าภาระงานเยอะ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยวางแล้ว โอกาสที่จะทำเช่นนี้ ได้ยาก เพราะฉะนั้นสังขารที่บอกแล้วว่า ความสุขก็จะค่อยๆหายไป ความทุกข์ก็จะค่อยๆทวีเพิ่มขึ้น เพราะทุกข์ปกติเราก็มีอยู่แล้ว คือทุกข์ประจำ ทุกข์เกิด
ในการนี้จะได้กราบนิมนต์พระมหาเถระจำนวน4รูป ได้เมตตาทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับ กราบนิมนต์รองศาสตราจารย์ดร.พระโสภณธนบัณฑิตอาจารย์ดร.พระครูปริยัติธรรมวงศ์ และพระครูสุธีกิติวรยาน เป็นองค์ทอดผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ซึ่งสำหรับค่ำคืนนี้ ผู้เป็นเจ้าภาพในการถวายเครื่องกัปปิยภัณฑ์บูชาธรรมสำหรับค่ำคืนนี้ขออนุโมทนา การถวาย ในนามวัดหนองแวงพระรามหลวงนั้นจะเข้าถวายจำนวน3ชุด3คณะนะครับ วันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหนองแวงพระรามหลวง รองศาสตราจารย์ดร.พระครูปริยัติธรรมวงศ์ ชุดที่3คณะอุบาสกอุบาสิกาวัดหนองแวงพระรามหลวง นำโดยคุณแม่เพ็ญศรีเงาพระฉาย หัวหน้าอุบาสิกาวัดหนองแวง ขอเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่4คณะสงฆ์วัดท่าพระอารามหลวงโดยการนำของหลวงพ่อเจ้าคุณรองศาสตราจารย์ดร.พระโสภณธนบัณฑิต เจ้าวาดวัดท่าพระรามหลวง ประกอบไปด้วยพระครูสุนทรกิติธรรมคุณ พระมหาปัตนภภูริสิริ พระครูสมุธีรพงษ์นรินโท พระปรัตนภพงษ์ขันติสัมปันโน โอกาสนิมนต์ครับ ในการนี้วัดท่าได้ร่วมบำเพ็ญกุศลเป็นจำนวนเงิน 12,500 บาท คณะที่ 5 คณะสงฆ์ตำบลบ้านค้อเขต1โดยการนำของหลวงพ่อพระครูประทีปธรรมโกศล เจ้าคณะตำบลบ้านค้อเขต1พระมหาหาญชัยทิตเมโท พระมหานพดล นวัตรปัญโย ลพงศ์กิติโสภโน โอกาสนิมนต์ครับ และคณะสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ จากคณะชุมชนหนองบังศิษยานุศิษย์ จึงมีคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ได้เดินทางมาร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล จำนวนหลายคณะในแต่ละวันนะครับ ซึ่งคณะสุดท้ายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมจันโทปนาลโสยถามนัตตาโล ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ปะลังอัตตาติเม อัตตาติเม ยาติเมตาสกาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาภูเปกตมนุสส นาหิรุนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาตายะเอวังเอทันตินาทินังสังฆัมมิสุปฏิทิตาติอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะยังทิตาติโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลา นาปะกันติวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพทานะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภา ภวันตุเต
พระสงฆ์นั้นได้อนุโมทนาเป็นที่เรียบร้อย
เทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง
ขอบพระคุณ ในเมตตาธรรมของ พระเดชพระคุณ
การได้เกิดสุดประเสริฐเป็นมนุษย์ บริสุทธิ์ด้วยธรรมนำคุณค่า ถึงต่ำต้อยไม่สูงค่ามีราคา สู้เถิดหนาสร้างคุณค่าราคาคน พี่น้องเอ๋ย อันพระธรรม หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ชาวพุทธเฮา น้อมเก้าใส สาธุชนชาวไทย ใจศรัทธาตั้งมั่น มาหันหน้า เข้าวัดวา ทำบุญไว้ อย่าสิลืม สุคนเด้อ อุ้ยหนอเอ๋ยโอ้ย ลันนา คนเฮาเอ๋ย แสนสิทุกข์ห้อยสั้นเฮาได้เกิดมาเป็นคน บุญกุศลหลวงหลายอย่าได้ไหลลืมจอยคันหากเฮาบุญน้อยปางหลังบ่ไม้มากแสนสิทุกข์ยากหายบุญน้อยให้ตื้มเอา แม้นสิทุกข์ท้อฟ้าเฮาได้เกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุดบ่ได้เป็นน้ำสัตว์ก็หากบุญหลายล้นเฮามาพากันสร้างกุศลแห่เฮียงห่วมพุ่นกะพีนี่กะน้องบุญป้องเข้าใส่กันเพิ่นว่าบุญมือเศร้าให้ตักบาตรจังหันบุญกลางวันให้แต่งเพ้นค่อยคำบุญยามแลงให้แต่งคันดอกไม้ขั้นแม่นเด็กซักไส้ให้คิดทำภาวนาให้รักษาของคุณ บอนบุญเอาไว้มันเป็นภัยอันหานมันเป็นมารอันหายก่อนเฮาตายอย่าประมาทเมื่อโอกาสแล้วก็แย่สิหลงโอ้ดอกเมื่อลุนสะสมบุญเป็นทุนค่าความตายมาบ่หวาดวันบ่หนังเศร้าหนังสั้นมีแต่ยิ้มปุยปุยบาดย้ำยุยเข้าสู่ขุมแม่นสิหัวยุ่มยุ่มมีมังสินทรัพย์บาดถึงข้า มวนมับกะปล่อยป่าลาลางมียศถาสมสร้างบริวารแผ่นแห่ตายแล้วแข็งแก่แด่เอายังไปกะบ่ได้พ่อก่อนขี่ไก่คางให้หัดวางหัดไว้ให้หัดจิตหัดใจ อย่าได้โลภอย่าได้ลูอย่าได้ว่าแต่ของกู มีแต่โลภอยากได้หลายล้นกะบ่พอ ย่านตกไปในหมออเวจีเผาจีอย่าพากันขี่ตานี้ให้ใจดีต่อตั้งเอาบุญไว้ให้อุ่นใจ คันแม่นเฮาตกใต้บุญสิแล่นน้ำเฝือคันแม่นเฮาตกเหนือบุญสิแล่นน้ำคำบุญสินำเฮาขึ้นไปสวรรค์เอ๋ยอยู่เวินเวิน ผู้ฟังเอ๋ย อย่ามัวเพลินตั้งแต่ใดให้ทำไว้ แนบบุญคันแม่นตกนรกบุญสิยกเฮาหนีคันแม่นตกอเวจีบุญสิพาเฮามุมบุญสิจมเฮาขึ้นไปสวรรค์ชั้นสี่อยู่สุขาวดี มีแต่ของที่ปล้วนมวนพร้อมเครื่องกินชีวิตยังบ่สิ้นดิ้นรนไปจนแห้งลอยสังขาราผอมจอยหัวงอกขาวแขวล่อนถิ่มตกข้าวยิ้มบ่งามอย่านั่งหัวยุ่มย่ามให้เฝ้าก่อกองบุญสะสมทุน บุญกุศลสิส่งผลภายถ่ายอายุหลายฝนแล้วให้หาแนวเป็นทุนใหม่บ่ว่าน้อยหรือใหญ่ให้ใส่ใจต่อตั้งเอาบุญไว้ดังกันยามทำบุญทำท่านนั้นให้ใจดีว่างเปล่านึกใส่อกยกใส่เก้าความเว้าปรารถนาสามที่แล้วจังเททอดท่านถวายแม่นว่าท่านแนวใดกะดังเดียวโดยดามน้ำใจงามใสแผ้วให้แววใสยาได้คุณเมื่อเวลาทำบุญ ให้ใจใสดังแก้วอย่าแม่งแป้วคุณมองจังถือว่าถูกต้องเต็มส่วนอานิสงส์พุทธองค์ได้ทรงตรัสให้หำฮอนเด้อลุงป่าเจตนาสามพร้อมบริบุญพุนทรงได้เต็มส่วนอานิสงส์ตายแล้วขึ้นชั้นฟ้าพลาอยู่สู่สวรรค์บางคนนั้นอยู่เฮือนหลังใหญ่กว้างเสาเป็นแสนเป็นหมื่นสร้างเมิด3-4 ล้านเฮือนบ้านกะใหญ่โตผู้เจ้าของกะมักโก้มีรถขี่หลายคันแต่ว่าเพ้นจังหันวัดว่าบ่ไปเขาตั้งแต่บุญตอนเศร้าบ่สนใจสีใส่บาทขาดใจตายใบหน้าเลี้ยวเที่ยวทางเวิงสิเพิงยังชีวิตคน มันบ่นานอยู่ยังพ้นผ่านนานปีฮีเฝ้าทำความดีก่อบุญเอาไว้ผู้ลังคนอยู่เฮือนไม่เสาความพังดังความเอ็นหลังคามุงเก่าห้างเพิ่นยังสร้างอยู่บ่ถอยแม้นว่าเฮือนเพิ่นน้อยแต่ใจใหญ่มหาศาลบ้านหลังคา สังกะสีแต่เหตุดีบ่เคยเว้นเห็นตัวอย่างให้เฮาได้แม่นไผไผก็ตามสร้างขอให้เฮาพี่น้องแปลงสร้างก่อกุศล ลดทิฏฐิในเบื้องต้นเอาเหตุผล เข้ามาใส่อย่าได้ห่างลืมไหล ไกลจากวัดพระเจ้าบ่เอาเข้าใส่สมองกำนำท่านแลนต้องจึงโอเอาเข้าหลังบาปบุญกรรมมี จริงอยู่ที่การทำสร้างหนทางไกลองค์พุทโธได้ตรัสไว้ไผทำดีสิพ้นผ่านข้ามวัฏฏะสงสารถึงนิพพานคือพระพุทธเจ้าไปแล้วบ่เต้าคืนตื่นหุ่งเศร้าเข้าวัดทำบุญซอยเจือจุนสังคมเท่าที่มีเวลาได้ทำความดีเอาไว้ใจบุญหนุนทรงสมประสงค์มาดแม่งอย่ามีแรงแรงน้ำใจ พระสงฆ์เน้นสิอยู่ได้ด้วยหนุนทรงของชาวพุทธจุดประกายใสท่านอย่าได้มีวันแรงแปลงหนทางทางไว้ไปสวรรค์ชั้นสูงทรงหนทางไกลโค้งโน่งยังคอยท่าหมู่เฮา เดินตามห้อยของพระพุทธเจ้าจึงเห็นปองทางสวรรค์ความสำคัญคือทำดี อย่าสีนี้ไล่เว้นเป็นสะพานทองแก้วคือแป้วทาง ให้เฮา ตาย บ่ว่าน้อยหรือใหญ่ให้ใส่ใจต่อตั้ง เอาบุญไว้ ให้แก่ตน คนเฮาเอ๋ย โอ้ยหนอเอ๋ยคนฟัง เอ๋ย